เปิดวิธีลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับการวิธีสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2564 นะคะ คลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาพูดถึงวิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นะคะ ซึ่งมีข่าวแล้วก็แม่บุ๋มได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในรอบใหม่ในปลายเดือนมกราคม 2564 นี้นะคะ และสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะคะ ก็ถูกเลื่อนมาแล้ว 2 ครั้งนะคะ จากเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ปลายปี 2563 นะคะ แต่ล่าสุดนะคะ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ คลังพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ ในต้นปี 2564 นะคะ เร็วสุดก็ประมาณปลายเดือนมกราคม ช้าสุดก็คือปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังเนี่ยยังไม่สามารถแจ้งวันและเวลาลงทะเบียนได้นะคะสำหรับการแจ้งลงทะเบียนรอบใหม่ต้นปี 2563 นะคะ ก็สถานการณ์โควิดนะคะทำให้คลังต้องเลื่อนออกไปเป็นปลายปี 2563 นะคะ แล้วก็มาถึงพฤศจิกายนก็ให้ข่าวแจ้งว่าเปิดต้นปี 2564 นะคะ เรามาดูวิธีการกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รับแบบฟอร์มณจุดลงทะเบียนที่จุดบริการนะคะ ก็คือธนาคารออมสิน ธนาคารธกส. ธนาคารกรุงไทย และสำนักงานคลังประจำจังหวัดนะคะ สำนักงานเขตทั้งหมด 50 เขตในกรุงเทพนะคะ ก็สามารถทำการกรอกแบบฟอร์มตามความเป็นจริงนะคะ ลงชื่อท้ายเอกสารด้วยนะคะ แล้วก็แนบสำเนาเพื่อประกอบการพิจารณานะคะ 1 เลยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัญชีเงินฝากธนาคารนะธกส.ออมสินและกรุงไทยนะคะ ถ้ามีสำเนาบัตรประจำตัวคนพิการก็เอาไปด้วยนะคะ ถ้ามีนะคะก็คือสำเนาใบทะเบียนสมรสนะคะ ใบรับมอบอำนาจนะคะ ในกรณีของคนที่เป็นผู้พิการหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปได้นะคะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็ส่งเอกสารที่เจ้าหน้าที่ให้รอรับส่วนท้ายของเอกสารที่เราลงทะเบียนด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็รอพิจารณาแล้วก็แจ้งผลการสมัครนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบ่งออกเป็น 6 ส่วนนะคะ 1 เลยก็คือข้อมูลส่วนตัว รายได้ ทรัพย์สิน หนี้สิน สิทธิสวัสดิการที่มีอยู่แล้วนะคะ ใครที่มีบัตรคนจนก็สามารถกรอกลงไปนะคะ ได้เงินอุดหนุนอะไรเงี้ย ได้เงินคนพิการ เบี้ยชราอะไรประมาณนี้นะคะ กรอกลงไปเลยนะคะ แล้วก็รับรองข้อมูล ยืนยันจากสถานที่เรายื่นลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอยกตัวอย่างการกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐดังนี้นะคะ 1นะคะ ก็สามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ เช่นวันเดือนปีที่ลงทะเบียนนะคะ ก็ให้ยึดวันที่ท่านเขียนใบสมัครนะคะ สมมติสมัครวันนี้ก็เขียนวันที่วันนี้เลยนะคะ เลขประจำตัวประชาชนนะคะ ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของตัวท่านเองนะคะ ชื่อสกุลให้ใส่คำนำหน้าแล้วก็ชื่อสกุลนะคะ ที่ตรงกับบัตรประชาชนที่มีตอนนี้เลยนะคะ วันเกิดก็ให้ใส่วันเดือนปีพ.ศ.ที่ท่านเกิดนะคะ ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ก็คือใส่ที่อยู่ที่ท่านอาศัยอยู่ อาจจะไม่ตรงกับบัตรประชาชนก็ได้นะคะ อย่างเช่น บัตรประชาชนเนี่ยสำนักทะเบียนบ้านเราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งสมมติได้บุ๋มอยู่จังหวัดอุบลนะคะ แล้วทีนี้ก็ย้ายมาอยู่ชลบุรี มาทำงานที่ชลบุรีก็กรอกที่อยู่ปัจจุบันที่เป็นชลบุรีนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับช่องทางติดต่อที่เราสะดวกนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือหรืออีเมลนะคะ สถานภาพนะคะ ก็ทำเครื่องหมายถูกในช่องสถานภาพของท่านปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นโสดหรือสมรสเป็นต้นเป็นม่ายอะไรอย่างนี้นะคะ สภาพความเป็นอยู่ก็ทำเครื่องหมายถูกในช่องสภาพความเป็นอยู่ของท่านนะคะ สถานภาพครัวเรือนนะคะ ก็ทำเครื่องหมายถูกในช่องสถานภาพครอบครัว แล้วก็ป้อนจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะคะ2นะคะ ก็คือกรอกข้อมูลรายได้นะคะ ให้ท่านสำรวจเรื่องรายได้ที่ได้รับในปีที่ผ่านมาว่ามีประมาณเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ตรงกันทั้งหมดแต่ขอให้ป้อนใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดนะคะ ในช่องของอาชีพการทำงานจะทำให้เครื่องหมาย 3 ส่วนนะคะ ก็คืออาชีพทั่วไปข้าราชการ อาชีพเกษตรกร ปลูกพืชนะคะ อย่างเช่นอาชีพเกษตรกรเลี้ยงสัตว์นะคะ โดยในส่วนของอาชีพเกษตรกรนั้นนะคะ ท่านจะต้องทำเครื่องหมายเพิ่มเติมด้วยนะคะ อย่างเช่นท่านเลือกอาชีพเกษตรกรปลูกพืชนะคะ แล้วก็ท่านต้องเลือกด้วยนะคะว่าพืชเป็นพืชชนิดใดนะคะ อาจจะเป็นข้าวแบบนี้เป็นต้นนะคะ3นะคะ กรอกข้อมูลทรัพย์สินที่มีทั้งหมดนะคะ ในส่วนที่เป็นทรัพย์สินให้ท่านยึดตามเอกสารสิทธิ์ เป็นสำคัญนะคะ ซึ่งรวมถึงที่ดินสปก.ยกตัวอย่างเช่นนะคะท่านทำอาชีพเกษตรกรปลูกข้าวในพื้นที่สปก.นะคะ ท่านก็ทำเครื่องหมายถูกที่ช่องว่ามีเป็นต้นนะคะ ส่วนรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์ก็ให้ยึด ตามเอกสารสิทธิ์นะคะ เช่น ชื่อผู้ออกรถเป็นของเมีย ก็ให้ท่านเลือกในช่องไม่มีนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แต่หากเมียลงสมัครเพื่อรับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยจะต้อง ติ๊กที่เครื่องหมายที่ช่องว่ามีนะคะ ส่วนทรัพย์สินที่อยู่ในตารางก็ให้ยึดตามข้อมูลที่มีความจริงนะคะ อย่างเช่น เปิดบัญชีธนาคารออมสิน แล้วก็มีเงินในบัญชี 3,000 บาท ก็ขอให้ลงนะคะ เครื่องหมายถูกในช่องแรกนะคะ 1 ถึง 30,000 นะคะ แบบนี้นะคะ 4 นะคะ กรอกข้อมูลหนี้สินนะคะ ในส่วนนี้ท่านสามารถกรอกข้อมูลจริงๆ เพื่อรับการพิจารณาทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่น มีหนี้นอกระบบ 15,000 บาท และไม่มีบัตรเครดิต ก็ขอให้กรอกข้อมูลตามรูปได้เลยนะคะ หรือหากคนไหนนะคะ ท่านใดมีหนี้บัตรเครดิตหนี้ธกส.หนี้กู้ยืมสหกรณ์ก็ขอให้ป้อนลงในช่องได้เลยนะคะ 5 นะคะ การป้อนข้อมูลสวัสดิการก็จะมี 2 ส่วนนะคะ ก็คือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ หรือว่าบัตรทองนะคะ แล้วก็กองทุนประกันสังคม มาตรา 33 39 แล้วก็ 40 เป็นต้นนะคะ หากท่านใดนะคะ มีสิทธิ์ในส่วนข้อไหนก็ทำเครื่องหมายถูกในช่องได้เลยนะคะ 6 นะคะ รับรองข้อมูลก็ลงชื่อนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบนะคะ แล้วก็ลงลายมือชื่อในส่วนของผู้ให้ความยินยอมนะคะ 7 นะคะ รอรับเอกสารยืนยันหรือว่าหลักฐานว่าเราเนี่ยได้มาลงทะเบียนแล้วนะคะ ขอให้ท่านรอรับเอกสารในส่วนนี้เพื่อเป็นหลักฐานว่าท่านได้มาลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ ก็จะ เจ้าหน้าที่นะคะจะเป็นคนที่ประทับตาแล้วก็วันที่หากมีความคืบหน้านะคะแม่บุ๋มก็จะมา รายงานให้ทราบต่อไปนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะเข้าใจนะคะแม่บุ๋มก็อธิบายแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามี คนไหนนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนไม่เข้าใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามแม่บุ๋มได้เลยนะคะว่า ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเตรียมเอกสารเนี่ยทุกคนนะคะสามารถเตรียมเอกสารไว้ รอได้เลยนะคะ เพราะว่ากระทรวงการคลังอาจจะประกาศข่าวดีเร็วๆนี้นะคะสำหรับแบบฟอร์มนะคะ ทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดไว้นะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นรอได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปขอที่ จุดที่เขาให้บริการนะคะ ที่เราจะไปลงทะเบียนนะคะ ก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับผู้พิการที่ไปไม่ได้หรือผู้สูงอายุที่ไปไม่ได้นะคะ ก็สามารถมอบนะคะใบมอบอำนาจนะคะ มอบฉันทะเนี่ยให้กับลูกหลานนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยไปลงทะเบียนแทนให้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเอกสารที่จำเป็นไปด้วยนะคะแม่บุ๋มก็ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยาวหน่อยแต่ก็มีประโยชน์นะคะ ใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่เขาไม่มีโทรศัพท์มือถือที่ฟังได้เล่น YouTube ได้หรือว่าเล่น Facebook ได้เนี่ยก็สามารถไปบอกต่อ และก็อยากขอกำลังใจนะคะ กับใครที่ฟังคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่บุ๋มแล้วก็แจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ